วัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการขุดตอ ตอหยัง ตอยางพาราจ้ะพี่น้อง เป็นมื้อที่ 3 แล้วที่มาขุดตอยางพาราที่สวน บ่แม่นเจ้าของมาขุด แต่ว่ามาเบิ่งซื่อๆ มานอนเว็นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง พี้ สิขุดเป็นกองเป็นกองไว้จั่งซี้เลย แล้วก็มีตอนั่น ก็คือจุดไฟเผาตั้งแต่มื้อวาน แต่ว่าเหมือนมันจะบ่อันนี้ดอก ก็ย้านว่ามันสิลาม ก็เลยตัดสินใจเขากลบไว้นะ แม่เพิ่นก็ บัดนี้ก็ทางพี้เขาก็ขุดหมดแล้ว พี้ขุดหมดแล้ว ฟากนี้ก็ขุดตอ ขุดตอออก จนไปฮอดพุ้นละ เห็นบ่ รถอันแมคโครเขากำลังเฮ็ดงานอยู่ มันก็เป็นรถของน้องโยนะ เขามาขุดตอให้ ก็จ้างเขามา ถือว่าเขาเฮ็ดงานไวอยู่เด้นี่ ตอมันตั้งเกือบ 500 600 ต้น เป็นตอมันก็ 500 600 ตอนั่นล่ะ ก็เฮ็ดได้เกินครึ่งแล้วแหละ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ นี่ก็มาย่างตากแดดแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเขาสิว่าบ่ย่างออกแดด ตั้งแต่มาจนฮอดตั้งแต่เช้า ตั้งแต่อันเที่ยงพุ้นเด้ บ่ทันได้ย่างออกแดดอยู่ นอกจากย่างเยี่ยว นอนอู่ นอนอู่ ผัวอันผูกอู่ให้นอน มันก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ลามก็ดีแล้ว ย้านแต่มันสิลามติ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไปหมดแล้วจนฮอดอันนี้ ก็เหลืออีกพักจากนี้ไปจนไปฮอดต้นยางพุ้น ต้นพุ้น จนไปฮอดอันกิ่งยางพุ้นแหม กิ่งยาง นี่ นี่ พี้กิ่งนี่ หั่นน่ะ จักสิหมดตอยาง เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่งอันเขาเฮ็ดแนวใด โอ้ย พี้ก็เป็นกองที่เผามื้อวาน มันก็ยังมีควันไฟอยู่ห่วยๆ แหน่อยู่ดอก นี่ มื้อวานนี่ก็เพิ่นเอาดินกลบไปให้ ก็เป็นผลงานของมื้อนี้ โอ้ ขุดตอออกแล้วก็เฮ็ดได้อย่างเนียบเนียนเลยพี่น้อง เบิ่ง เนียนกริบ เบิ่งติล่ะผลงาน โอ้ย เฮ็ดได้เนียนคัก แถบสังขละสุรินทร์นี่ผู้ใดสิจ้างก็จ้างเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาติล่ะ เบิ่ง ให้ขุดตอเด้นี่ ตอยาง เป็นตอยางแซวเลยเด้นี่ เห็นบ่ ฮากนี่ ฮากจั่งซี้ เฮ็ดได้เนียนกริบเลย โอ้ เบิ่งติล่ะ เป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อกไว้ คือคักว่ะ ปาด บ่ ป๊าด เฮ็ดได้งามคัก อันนี้ก็ปรับดินตามหลัง กับขุดตอ ตออันนี้รอบสุดท้าย นี่ตอรอบสุดท้าย อันนี้แถวนี้มันสิเป็นรอบสุดท้ายของต้นยาง ต้นยางสิมาฮอดนี่ นี่สิเป็นแถวสุดท้ายของมันนี่ บ่สุดท้ายปานใดดอกพี่น้อง อยู่แถวหน้าก็มี เป็นแถวสุดท้าย มันก็สิมีเพิ่มมาสองตอ แม่น นี่ ตอมันสิเป็นตอแบบนี้ ตอแบบนี้ แล้วก็ขุดออกมาแบบนี้ นี่ ยาว โอ้ นี่ อีกตอหนึ่ง ยาวอยู่นี่ อีกสองล็อก ตอมันสิเป็นแบบนี้แหละนี่ นี่ อันนี้คือเก้งเกี้ยง อันนั้นมันใส่กันกับหญ้าคา ไกลเติบอยู่เด้ แถวสุดท้ายฮอดต้นพี้